สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะโซโหแล้วนะเย้ผมจะมาเล่นเกม Ultraman Fighting Evolution Zero นะฮะผมโหลดผมก็โหลดมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ไม่นาน ก็มาลองเล่นกันเลย วันนี้ก็มาเล่นแบบไร้สาระไม่มีเหี้ยอะไรนะงั้น ถ้าตามมาขอให้เสียง เสียงเอาซะใหญ่เลยสิโอเคนี่พอ เล่นกับบอท story mode กูเล่นหมดแล้วยกเว้นกูได้หมดทุกตัวแล้วยกเว้นเจ้าพ่อผมอยากได้เจ้าพ่อไม่เป็นไร เล่นเป็นตัวอะไรดี เล่นเป็นเดบิอุส ก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานเนี่ย เพื่อนมันแนะนำมาเล่น เดบิอุส เอเซตัน ซัตทอนทุยซัตเตน เอามาเล่นด้อมกัน ได้ตัวเชี่ยอะไรกัน เย็ดเคมาเลยมา มาสู้กับกู เชฟ ซิดอ้าเจ็บ เชี่ยไม่โดนอีกไม่โดนเออโดนแล้วกู เจ็บแม่ง เทคอ่ะแท็กอ่ะแท็กไอ้สัสแท็กแท็กแท็ก แท็ก ชิบหายจับ ได้ละเสร็จตูกูแล้วจับแม่งเลยอืมบินไป เนี่ย เนี่ยไอ้สัสเอื้อปล่อยขี้ไป ปล่อยขี้ไปอ่ะ อ้อเจ็บ เนี่ย โอ้โหโดนเตะอีกทีเซตต้นบอกโอ้ยเจ็บเป็น ทำไมเป็นเซตต้นเจ็บเป็นก็ดีแล้วเซตต้นเอาไปสัตว์โดนโดนอันเดียวพออย่ามาซีได้ตังใจในอาดิกาตื่นตื่นวอนานาคีตาเนนซินาอิตึ๊ดตึ๊ด ชิบหาย กูโดนตบแน่ เยียบเนี่ยได้ละ ให้ดูแบบเจ็บ ฝีมืออาจจะตกไปนิดนึงนะเมื่อก่อนกูเล่นเก่งกว่านี้หน่อย เพื่อนแนะนำเลยเวียกเสร็จกู ปล่อยขี้ไปเออเจอเป็นลมแดดชิบหาย ชิบหายละ ชิบหายเซตต้นมันสามารถใช้ท่าไม่ตายนี่ได้ จับเซตต้นแป๊บ ได้เวลาเซตต้นได้เวลาเล่น อาร์ เค โอ กันแล้วเพื่อน อ่ะขึ้นไปว้าจ้าว้าจ้าว้าจ้าอะบูมเนาะ อาร์ เค โอ ชิบหายละ ใช้พลังเจ้าพ่อนะครับ เชียร์ไม่โดนไม่โดนอีก ไม่ ไม่แม่งไม่โดนไอ้สัตว์จับแม่งเลยอืมเดี๋ยวเราทุ่มแล้ว ปลาแม่งไม่ได้ทุ่มแล้ว ชิบหายละ ชิบหายละต่อย จับฮีจับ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 อ่ะเฮียเอ กูเจ็บ สัตว์กูเจ็บอ้ากูเจ็บเซฟต้นสงสารกูหน่อย จับแม่ง เดี๋ยวเราใช้พลัง ดีแล้วเฮ้ยไหวเจ้าไหวเจ้าเดี๋ยวเราไหวเจ้าลงมาอืมไหวเจ้าเนาะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเสร็จกูอ่ะเสร็จกูแน่มึง <laughs> เสร็จกูเซฟต้น ปาไปปาเซฟต้นไป ไปใกล้ส้นตีนกู แหลกไอ้สัตว์จะทำไมตาย ยึดเคได้ใช้ได้เร็วใช้ได้เร็วดีใจได้เร็วลำแสงมาแล้วลำแสงแล้วว่าลืมแล้วปล่อยแสง ลำแสงนี่ไอ้เซฟต้นหรอ เป็นเหี้ยเลยเซฟต้น ปวดขี้เอะปวดขี้เซฟต้นไปฮะ เย็ดกูวินกูคือเบบี้อุสอันแสนวินมาแล้วเว้ยเสร็จแล้วกู คราวนี้ขอเล่นเป็น อะไรดี เล่นเป็น โซฟี่แบบกระชับโซฟี่แบบกระชับนี่เหี้ยเหรอดอเซเว่น โซซับเออ นี่ เอเลียนเบตตอนใช่ไหมวะเอเอเลียนบาต้านั่นแหละ ลืมชื่อขออภัย มาต่อกันต่อ แจ๊บ เอาไอ้สัตว์ยังไม่ทันได้ต่อยเลยกู นี่เหี้ยแหลกๆว่ะ จับแม่งให้กูจับอีก จับ ชิบหายแล้ว เอาหลัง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  ชิบหายแล้ว ใช้พลังอุลตร้าเซเว่นต่อ ชิบหายไอสัตว์ไม่โดนอีก กูมันไส้มาแล้วมันไส้ พลังความมันไส้มา ชิบหายแล้วหลบหลบหลบถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ชิบหาย ชิบหายไอเอเลี่ยนเบตตอนมึงมานี่ เสร็จกูแน่มึงเอเลี่ยนเบตตอน เอเลี่ยนเบตตอนมาแล้วเอเลี่ยนเบต ไอสัตว์เอเลี่ยนเบตตอนแม่งก็วาร์ปได้นะไอสัตว์วาร์ปได้ใช่ไหมมึงได้เวลาจับแล้ว จับเสร็จกูเอเลี่ยนเบตตอน แข็งตายอ่ะ อืมเดี๋ยวเราจับอีกทีไอ้เหี้ยจะจับบ่อยไปถึงไหนวะ เสร็จกูเอเลี่ยนเบตตอน เหี้ยชิบหายแล้ว เจ็บดิครับโอ้ยสัตว์ เอาซะรถเลยอ่ะ เอเลี่ยนเบตตอนแม่งรถเลยเออโอ้เอเลี่ยนเบตตอนไปอ่ะอ่ะโซฟี่ชนะเว้ย เอาซะเหี้ยเลย อ่ะถ้าท่านชมคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับบ๊ายบายครับของครับนี่เล่นแบบไร้สาระหรือเล่นแก้เบื่อนั่นแหละ บาย